สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามากินข้าวแลงนำกัน
พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมากินข้าวแลงกับแม่มะลิอาหารง่ายๆมื้อนี้
แม่เบิ่นได้เฮ็ดกับข้าว
บ่ได้เฮ็ดกับข้าว
กินกับแนวกินนำมีอยู่นั่นแหละ
อืม บ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้มึง นะแม่เนาะ
อืม
แม่กินข้าวกับหยังมื้อนี้ครับ
หลายแนวเลย
แม่กินข้าวกับ
ต้มหน่อไม้กับ ปลาร้าบอง
ปลาร้า
แจ่วบองนั่นล่ะ
แจ่วบองปลาร้าปลาร้า ปลาร้าสับ
แจ่วบอง
แจ่วบองบ้านเฮาล่ะอืมที่แม่เฮ็ดขายอยู่นะครับกับหมูทอด
อืม มันก็
หมูทอดสูตรแม่มะลิเนี่ย
แซ่บมั้ย
อืม หมูแดดเดียวของแม่มะลิ กินกับแจ่วบองกับหน่อไม้ หน่อไม้ต้มแม่นบ่เฮ้ย
อืม
อันนั้นอีหยังอ่ะขอรอแค่แล
ปิ้งไก่
แม่ก็ซื้อปิ้งไก่ปิ้งตับ
อืมปิ้งตับ
ปิ้งตูด
อืม
ตูดบ่
อืมตากล้องมากิน
เออ ตูดปีกเออพี่น้อง อ่ะเมื่อแม่กินข้าวนำกันแซ่บๆแม่ กินข้าวเจ้า บ่ได้ซื้อข้าวเหนียว บ่ได้เอาข้าวเหนียวมาจากบ้านเนาะ
อืม
เดี๋ยว ลูกชายมาก่อน
ใช่มากกัน
จังสิ ให้เอาข้าวมา โอเคครับ กินข้าวกับ น้ำพริก อันนี้แบบ ผัดหรือว่าผัดแม่
บ่ผัด
อันนี้แบบบ่ผัด แจ่วบองมันมีสองอย่างครับพี่น้อง มีทั้งผัดกับบ่ผัด
อืม
ถ้าเราไปกินกับข้าวเหนียวกะ เอาแบบบ่ผัดดีกว่าเนาะปลาร้าสับนะอืม
แบบคือกันอืมแบบแบบผัดก็แซ่บคือกัน
กะได้คือกันแต่ว่าส่วนมากเขาจะเอาปลาร้าผัดไปกินกับข้าวเจ้าดิคลุกข้าวกิน
อืมแต่มันว่าถ้าจำกับข้าวเหนียวแบบแซ่บ
เด้อเออจะถ้าจ้ำกับข้าวเหนียวก็โอเคครับก็แซ่บ
อืม กับหมูทอดมันแบบแซ่บแล้วว่า
อืม อืม
ต้องหิวข้าว
กินกับหมูทอดหมูแดดเดียวทอดสมุนไพรของแม่ ทอดใบมะกรูด เดี๋ยว ใส่ตะไคร้น้ำก็จังสิหอมเนาะ
อืม
ใบมะ
ใส่นี่หอมหอม
เออใส่ใบมะกรูดนี่หอมคักพี่น้อง
ลองกินเลยนะ
ผมกินแล้ว
ลองมึง
อ้าวบ่เชื่อ
เขาไปยังเหนือเลย
หอมจะดมมึงก็หอมใบมะกรูดแล้วนะ
อืม
อืม
บ่เข้มพอดีนะ
อืมพอดี
อันนี้แม่ว่าที่บ่ได้ใส่ชูรสดอกใส่ใส่น้ำตาลนิดหน่อยแซ่ไปในน้ำ
อืม เออ
น้ำพริกก็บ่ได้ใส่ชูรส
จ้ะ บางคนบ่มักชูรสเนาะ
อืมแบบเราเฮ็ดกลางๆนะลางคนเพิ่นก็บ่กินเราก็บ่ใส่เราใส่น้ำตาลนิดหน่อยใส่น้ำตาลมะพร้าว
อืม จ้ะน้ำตาลมะพร้าวนี่น้ำตาลมะพร้าว
เอิ้นบ้านเราเอิ้นน้ำตาลปึกบ่ใส่น้ำตาลน่ะพี่น้องเออใส่
อุ้ยถ้าถ้ามีอ้วนอ้วนรู้ป่ะ
อืม
รู้จักน้ำอ้อยบ่
อืมหลักบ้าน
ที่เขาเจ้าใส่เข่งใส่อันนั้นมาแม่นเนาะใส่กระท้อมาแหมเนาะ
เออนั่นล่ะ รุ่นพ่อพ่อแม่เราก็ใส่น้ำอ้อยล่ะแจ่วบอง
ซุมื้อบ่มีว่าน้ำอ้อย
ใส่แม่
ที่มันเป็นก้อนแหมเฮ้ยก้อน
เออ
ก้อนส่ำเนี่ย
มันบ่ค่อยมีแหละ
หายากเนาะเขาเจ้าคือบ่เฮ็ดขายวะ
มันเฮ็ดยากบ่
จักว่าถ้ามีอันนั้นเนาะ
อืมแต่กี้
อุ้ยแต่ก่อนแต่ก่อนเราเอาใส่คำข้าวมันก็กินได้เดะ
อืมเนี่ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่เราก็ตำแจ่วบองก็ใส่
อืม จ้า
อ้อยอืม
ซุมื้อหาบ่มีบ้านเรายังบ่มีเลยนะเดี๋ยวต้องโทรไปถามแม่ก่อนเนาะว่า
อืมเนาะ
น้ำอ้อย
อันนี้เราไปหาซื้อในตลาดอยู่ร้อยเอ็ดก็ได้น้ำตาลแบบ
เออ
บ่มี
น้ำอ้อยใส่ก็นั่นคือบ่มีว่ะเนาะ
มันแต่น้ำตาลปึกน้ำตาลมะพร้าว
เออเราก็ลืมไปเลยเดะว่ามันมีมันมีน้ำน้ำอ้อยแบบสีน้ำตาลน้ำตาลแหมเฮ้ยตัวรู้จักกันบ่
จัก
ที่เขาเจ้าใส่
เออใส่กระท้อ
ใส่กระท้อแล้วเขาเจ้าเอาใบอิหยังเกาะใบจากหรือใบหยังห่อมาอีกเที่ย
บ่แม่น
ใบตองกรุงบ่
บ้านเราบ้านตกใบตอกสาบ
เออประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละแต่ว่ามันอยู่ในกระท้อนะเนาะ
ใบน้อยๆ อืม
มันเป็นก้อนคือจั่งตาชั่งอะแหมเฮ้ยแม่นบ่เออนั่นล่ะอันนั้นน่ะแซ่บใส่ที่เราใส่กินนะคือบุญข้าวจี่ตำตำแล้วก็ทาทาทาให้มันหวาน
อืม อืม
หรือยัดไส้ก็ได้เฮ็ดนำบุญข้าวจี่นั่นแหมบ้านโตมีบุญข้าวจี่บ่จี่ข้าวจี่ข้าวแล้วก็บุญข้าวจี่แหมบ่มีบ่อ้าว
อันนี้
มีอยู่หวาแต่บ่รู้
บ่มี
บุญข้าวจี่แหม
อืมไว้เราจะบุญกลุ่มเขาใหญ่โลดยามเขาแล้วเอาเขาไปรวมรวมกันบ่มีข้าวจี่
เหรอ
อีหลี
จริงเปล่ามันก็อยู่ใกล้ๆกันเองนี่หว่า
อืมก็อันนั้นเด้ที่เราว่าที่เราสวนกับป้านวลน่ะ
อืม
ที่ตอนบุญข้าวสากเรายังเห็นแม่ใหญ่หนูไปยายข้าวสากอยู่วัดแม่นวลว่าบ่แม่นมันเข้าประดับดินบ้านเราอะไปบุญข้าวสากอะไปยายอั่นข้าวให้ เอาเขาไปห่อเขาไปส่งพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่ได้ไปอั่นส่งปู่นาตายายเด้
เดี๋ยว
อืมที่แม่ใหญ่นวลว่ามันเคยประเพณี บ้านเฮาน่ะ บุญข้าวสากเพิ่นนั่นก็เอาข้าวเพิ่นเอิ้นเอาห่อข้าวไปส่งอั่นอยู่ธาตุนั่นแหม
อืม
เออ ที่เราบอกแม่นวลแม่นวลว่าบ่แม่นบุญข้าวนั่นบ่แม่นบุญข้าวสากน่ะ อืม ตีเพิ่นให้ไปก่อนแจ้ง ให้ไปตีหนึ่งตีสองหลังเที่ยงคืนไปแล้ว เอาไปไต่ไต่เทียนมา ไต่เทียนน่ะก็
ไปยามวันก็ได้
บ่ได้ บ่ได้
เป็นหยัง
ประเพณีบ้านเจ้าบ้านข้อยบ่แม่น
แต่ก่อนเราก็ไปยายข้าวสากยามวัน
บ่แม่นอันนั้นไปยายอยู่นา
นำนา อืม
อันนี้เอาส่งห่อข้าวไปส่งพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ผู้ใดสิไปผีปราสาทจนมึงอะ
บ่ได้ไปพิทยาไปธาตุวัด
อืม
เออ
คาดว่าก็เป็นตาย้านเด้อ
ไปเด้บ้านเราไป
ไปหลายคนก็บ่ย้านหรอก
ก็ชวนกันไปบ่ได้ไปผู้เดียว
เออ เป็นหยังตากล้องคือบ่ไปกินข้าวติพี่น้องตากล้อง
อิ่มบ่
กิน กินหลายอย่าง
อิหยัง
กินขนอกขนม
อ๋อกินเคฟอ่ะ
อืมกินเบอร์เกอร์
อ๋อกินเออเบอร์เกอร์อ๋อ เบอร์เกอร์จักอันแบ่งกันบ่
อิ่ม กินบ่ไหว เดี๋ยวดึกๆเดี๋ยวกินอีก ตีหนึ่งตีสองพู้นแหล้วหิวข้าว
กินกันเด้อกันเลย
นี่ก็
เด้อบ่
ห้าทุ่มแล้ว เหลืออีก สิบกว่านาทีห้าทุ่ม อืม อันนี้เขาเอิ้นว่า
น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าว
มันก็จะมีมันบักพริก
อืม เก็บพริกหอมกระเทียม โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิเนาะแม่เนาะ
อืม
เดี๋ยวสิเบียร์สินายกัน หน่อไม้เป็นจั่งใดจืดบ่ล่ะเฮ้ย
จืดหวาน
เจ้
เป็นแบบที่ยังเป็นหน่อไม้โจดบ้านเฮาหน่อไม้ไร่บ่
ผู้ใดเอามาให้ ตู้ซื้อมาบ่
ซื้อมาแล้วเขาสิเอาให้
อ๋อนึกว่าอ๋อที่แรกคือว่า หน่อไม้จง
หน่อไม้โจด
เราคิดว่าเอ้าอ้วนมึงบัก
อ๋อนึกว่าเอาใจมาให้
อือที่ว่าจงมาให้บ่วะ
จุง ว่า
ฮะ ที่แรกตัวว่าเอ้า น่าจงนั่นเด้ว่าน่ะ
<laughs> ไม่โจด
เด้อ
คือเหมือนเราให้กับเขาวกินนะ
อืม วันนี้เขาเก่งได้หรอ
คือเหมือนเราคือตุ่มอืมก็ยังไงตากวางมันเติมมาเป็นเลย
ต้มยัง ต้มเป็น
ต้มจืดมาละ
ต้มเป็นเนี่ยไป
ปลา
ต้มเป็นเนี่ย ทำไม
ไม่เห็น
ปลาหมึกยัดทรงยัดไส้ปลาก็ทำเป็น
นะไม่ทำ
อืม ทำทำไม อ้วนทำไง
อืม
ถ้างั้นป้าจะพูดได้เหรอถ้าป้าทำไม่เป็น ทำเป็นหมดเนี่ย แต่ไม่อยากทำ
นี่ ว่าไงตากวางโซ่กับเขาอ่ะ
เดี๋ยวมือหลังตากล้องอีโซ่เฮ็ดกับข้าวให้มึง
เนาะ ว่าสิสวงพ่วงคุยว่า
เดี๋ยว
อิหยังทอดไข่
ทอดไข่บ่ทอด
นึกว่าเป็นจะทอดไข่
เดี๋ยวสิเฮ็ดเมนู
น้องบอลทอดไข่เป็นได้
อืม เดี๋ยวสิเฮ็ดเมนูน้องไหนำ
ยังน้องฮะ ตัวมาม่า
เอาเมนูซอฟต์ๆก็ได้ เมนูน้องไหนำเดี๋ยวจะตั้งเป็น เม เมนูน้องไหนำ
ยังล่ะ
อี พี หนึ่ง เดี๋ยวสิบ่ทันเฉลยดอกว่าตากล้องสิเฮ็ดหยังให้พี่น้องมึง
ตัวแม่อันนี้น้องบ่ได้ให้น้ำอันนี้แม่ให้น้ำบ่
เออแต่ก่อน แต่ก่อน ผมสิมัก เดิกๆแถวอยู่บ้าน สิซื้อของมาไว้เฮ็ด กินเดิกๆเวลาเบิ่งหนังละครจบแล้วก็ เฮ็ดกับข้าว มีไข่ก็เฮ็ดไข่ มีมาม่าก็เฮ็ดมาม่า แต่ก่อนอยู่กับไอ้บี ประมาณหนังจบ
แม่น้องพิมพ์บ่
เออแม่น้องแม่แม่แม่ของตัวเล็กอะครับ
อืม
นั่นแหละแต่ก่อน แต่ก่อนมักเฮ็ดกับข้าวกินกันเดึกๆกินข้าวแลงแล้วเด้
บ่
กินข้าวแลงกินกับพร้อมหมู่แหละกินอิ่มหมดแล้วก็ไปเบิ่งละละครจบ
มันบ่เคยกิน
ละครจบ
มันบ่ให้กิน
เฮาสิมัก ต้มมาม่าคั่วไข่ ถ้ามีเนื้อมีหยังเราก็สิเอามาลาบมาเฮ็ดของเราสูตรของเราแต่ว่าแซ่บ
บ่
อืม ก็ถามยายดูดิ
ยามมื้อแลงบ่กินข้าว
กินกินพร้อมเพื่อนหมดกินจนอิ่มแหละพร้อมเพื่อนน่ะ เขาเขาอิ่มแล้วเขาก็ ไม่อยากกินใช่ป่ะ
ไม่กิน เอออ้วนก็ไม่กิน
แต่ อันนี้ไม่ได้ ไอ้บีเห็น ยิง จุดเตาแก๊สป้องแป้งป้องแป้งมันมาแล้ว
นะ
อืม มันอยู่คนละบ้านกันไงแต่ก่อนล่ะ
อืมคือมือคนละบ้าน
อืม
เอาเมื่อก่อนก็บ้านปูนนี่เหรอ
ฮะ
เมื่อก่อนบ้านป้านวลก็บ้านปูนเหรอ
อืม
ก็หลังนี้แหละ
ฮะแต่แก แกก็ต่อเติมเรื่อง <laughs> อืมมันจะหลังใหญ่นะ
เหรอ อืม
ถ้าเอาดีๆนะ หลังเท่าบ้านตาเลยนะ
อืม
ดีไม่ดีใหญ่กว่าอีกนะ นะ มึงเห็นหลังบ้านแกไหม
เห็น
เออ
ก็ออกไม่บอก
ก็ต่อออกมาเห็นไหม
อืมตอนนั้นอ้วนจำได้ว่ามัน
ก็ตอนนั้นแค่ครึ่งหนึ่งแล้วก็หน้าบ้านนะ
อ๋อ
แต่ ก็ตรงนั้นมันก็มีอยู่แต่แกไม่ได้แอมนะ ช่วงนี้แกแอมขึ้นนะ
อ้วนว่ามันมันสูงขึ้นกว่าเดิม
ในบ้านมันสูงขึ้น
อ๋ออ้วนรู้แล้ว
อืม
ถมดินขึ้น
อืมแกถมดินขึ้นไง มันใหญ่กว่าเท่าเท่าบ้านตาเลยนะ นะว่าปะ
ตากับยายอยู่บ้านสองคน
โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิวันนี้ก็มากิน
กินข้าวกับแม่มะลิ
อืมกินข้าวกับแม่มะลิเบาม่วงหัวมวนกัน แม่มะลิ
เว้าเรื่องแบบบ้านๆให้ฟังเนาะ
อืม เถอะ
คิดฮอดพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะ
อืม
ลูกหลานก็มากรุงเทพเบิดอยู่แค่สองเฒ่าตายาย ยามแลงมา ยายก็ อยากเบิ่งหนังเนาะ ตาก็อยากเบิ่งข่าวอันนี้
ตากับมึง
ยายก็
ช่องนี้มันจะข่าว
เออช่องยายก็ว่า
โทรทัศน์เครื่องนี้มันจะข่าว
โอ้ยอัน อันโทรทัศน์เครื่องนี้พอสิว่ามีแต่ข่าวนั่นละ
อืม
นะ กูบ่ได้เบิ่งหนังจักเที่ยเดะละช่องนะลูกเมียว่า โทรทัศน์พ่อสูมีแต่ข่าวแม่บ่ได้เบิ่งหนังจักเที่ยหรอก
แต่ว่ามันมีหนังอยู่นะเราไปเปิดดูมันก็มีช่องสามช่องอะไรอยู่นะ
มีอยู่เราก็นึกว่ามันบ่มีข้อยเข้าใจว่าอั่นโทรทัศน์มันเสีย พี่น้องข้อยว่าสิ
บ่แม่น
บ่
กล่องเฮาคิดว่ากล่องรับสัญญาณมันมีแต่กล่องข่าวนั่นนะ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะอันความหมายของข้อยก็ว่า โอ้อั่นกล่องมันเสียบ่คือสิมีแต่ช่องข่าวนี่ว่า
อืม
ว่าช่องเจ็ดช่องหยังมันสิบ่ได้นะ ไปเบิ่งล่ะมีคือเก่า
จะว่าเราเปิดจะข่าว
ซื้อให้เลาใหม่คนละเครื่องเนาะจั่งบ่นี่ เนาะ
อืม
ซื้อให้เลาใหม่
โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิเนาะ แม่มะลิกินข้าวให้มึง อันไหนบ่ถูกใจขออภัยไว้นำเด้อครับเด้อน้ำพริกแม่ก็เฮ็ดตลอดเด้อครับเฮ็ดกับเนี่ย กับหมูทอด หมูแดดเดียวทอดนี่น้ำพริกมีน้ำพริก น้ำพริก
ยังมีเผาเผากุ้ง
เผากุ้ง แจ่วบอง แล้วก็ปลาร้าผัด
อืม
แล้วยังอีกแม่ ปลาป่นปลาย่าง
ปลาป่นปลาย่าง
นะ ก็สั่งมาได้เดี๋ยวแม่สิ แอด หรือเบอร์โทรเดี๋ยวแม่พิมพ์เบอร์โทรไปข้างล่างก็ได้ เบอร์โทรกับ add ไลน์ก็อัน
ไอ้ได้ล่ะเพราะว่าเบอร์โทรบ่ค่อยสะดวก
เอออันเดียวอันเดียวกันแหละ นะขอขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ
บ๊ายบาย